นี่คือหนังสือ 2 เล่มที่ Bill Gates แนะนำว่าต้องหามาอ่านให้ได้เลยค่ะ เล่มแรก Hillbilly Elegy บันทึกหลังเขา เป็นเรื่องจริงของ J.D. Vance นักลงทุนที่ประสบความสำเร็จเล่าถึงชีวิตวัยเด็กที่เติบโตมาอย่างยากจน และได้ต่อสู้จนเข้าเรียนกฎหมายในเยลได้ Bill Gates บอกว่าความน่าสนใจของเล่มนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของวัฒนธรรมและปัญหาครอบครัว แต่เป็นการที่ J.D. Vance กล้าพอที่จะเล่าเรื่องอดีตด้วยตัวเขาเอง เล่มที่ 2 Homo Deus ประวัติย่อของวันพรุ่งนี้ หนังสือขายดีเล่มนี้เป็นซีรีส์เดียวกับหนังสือเซเปียนที่หลายคนบอกว่าต้องอ่านให้ได้ โดยเล่มนี้จะเล่าถึงการเสียชีวิตที่เกิดจากการฆ่าตัวตายมากกว่าจากความขัดแย้ง ความอดอยากปากแห้งที่กำลังจะหมดไป เพราะคนเสี่ยงเป็นโรคอ้วนมากกว่าการขาดสารอาหาร แล้วอนาคตของเราจะเป็นยังไงต่อ เล่มนี้จะพาเรามองไปยังอนาคตแบบที่ไม่เคยคิดมาก่อนค่ะ